සබ්බ පාපස්ස අකරණං කුසලස්ස උපසම්පදා සචිත්ත පරියෝදපනං ඒතං බුද්ධාන ශාසනං.
เวลาและฤดูกาลได้มาถึงแล้ว
ตอนนั้นหม่อมฉันรู้ว่ามันเป็นความฝัน แต่มันเหมือนจริงมาก มันเหมือนจริงเหลือเกิน เหมือนจริงเพคะ
ท่านโหราจารย์ ความฝันนี่หมายความว่ายังไง
ฝันเมื่อ
กระหม่อมขอทูลว่าไม่มีอะไรที่ต้องวิตก พระองค์กำลังโชคดี พระโอรสผู้ยิ่งใหญ่กำลังเสด็จมาปฏิสนธิ
อะไรนะ นี่เราจะมีลูกชายแล้วเหรอเนี่ย
พะยะค่ะ และเมื่อเติบใหญ่ถ้าเป็นกษัตริย์ก็จะเป็นมหาราชาผู้ยิ่งใหญ่แห่งจักรวาลเลยทีเดียว
โอ้โห หากทรงผนวดจะเป็นพระพุทธเจ้า
พุทธประวัติ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ณ สวนลุมพินี
ทหาร ได้โปรดหยุดพักตรงโคนต้นไม้ใหญ่นั่นที
หยุด
มีอะไรหรือเปล่าเพคะ พระองค์ไม่อยู่ในสภาพที่จะเดินนะเพคะ ได้โปรดกลับมาเถอะ
ข้าพระพุทธเจ้าได้รับคำสั่งจากพระราชาไม่ให้หยุดจนกว่าจะไปถึงอาณาจักรพระบิดาของพระองค์เราต้องไปกันต่อแล้ว
เราไม่มีเวลาไปอาณาจักรพระบิดาแล้วเราจะคลอดแล้ว
เราเป็นผู้เลิศในโลก เราเป็นผู้เจริญที่สุดในโลก เราเป็นผู้ประเสริฐสุดในโลก ชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย บัดนี้ภพใหม่ของเราย่อมไม่มีอีก
ยังมันยัง
พระโอรสเป็นผู้มีบุญญาธิการจริงๆ
ท่านโหราจารย์เรายินดีที่ได้พบพวกท่านอีก
พะยะค่ะ
พระโอรสมีลักษณะดีไหม
กระหม่อมฉันขอถวายพระนามว่าสิทธัตถะซึ่งหมายถึงมีความปรารถนาสำเร็จพะยะค่ะ
สิทธัตถะ แล้วท่านคิดว่าไงราชินี
ใช่ เป็นพระนามที่เพราะมาก จงตั้งชื่อโอรสเราว่าสิทธัตถะ
พะยะค่ะกระหม่อมเชื่อแน่นอนแล้วว่าเจ้าชายจะเป็นมหาราชาผู้ยิ่งใหญ่แห่งจักรวาลพะยะค่ะแต่ว่าอย่างไรก็ตาม
อย่างไรก็ตามเหรอ
หากว่าเจ้าชายเลือกสละทางโลก พระองค์จะเสด็จออกผนวดพะยะค่ะ
อะไรนะ เขาเป็นเจ้าชาย ทำไมต้องสละทางโลกด้วยล่ะ เหลวไหลสิ้นดีเขาจะเป็นราชาผู้ยิ่งใหญ่ต่างหาก
ไม่นะกระหม่อม เจ้าชายจะเสด็จออกผนวดแน่นอนและจะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าด้วยพะยะค่ะ
โกณทัญญะ เจ้าหนุ่มและก็ฉลาดที่สุดจงบอกหน่อยสิว่าอะไร ทำให้โอรสเราเลือกวิธีเสด็จออกผนวดและตรัสรู้ เป็น พระพุทธเจ้า
เมื่อพระองค์ทรงเห็นเทวทูตทั้งสี่กระหม่อม
เทวทูตทั้งสี่มันคืออะไรน่ะ
คนแก่ คนเจ็บ คนตาย และสมณเพศ
ข้าราชบริพารตั้งแต่นี้ต่อไปหากเจ้าชายออกไปนอกประตูวัง จงอย่าให้สิ่งเหล่านั้นมาเข้าใกล้ จงกันพวกเขาออกไปจากถนน เราไม่สนว่า ต้องใช้คนสักเท่าไหร่สิทธัตถะจะเป็นราชาแห่งกรุงกบิลพัส และไม่มีใครหยุดยั้งได้